แต่ไม่มีตัว โดนผู้ชมบ่อนี้รู้เยอะนะ อย่างว่าคนไปใครมาใครไปใครมาก็มานะมัน ไอ้นี่เอ้ยไปแล้ว อยู่วะ อยู่ผู้ชมอยู่ อีกหน่อยนะจะตีเฮ้ยมีตัว โดน
ก็สวัสดีผู้ชมนะ วันนี้ก็มาหาตีปลาช่อนนะครับ มาลองดูนะครับบ่อนี้ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ก็จะตียัด skipping เข้าไปในพุ่มไม้นะเพื่อจะมีตัวนะครับ รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหมนะครับ
จุกจุกจุกมาเหมือนจิ้งจก <laughs> ต้องยืนว่ะนั่งมาสะดวก นี่ครับในแหน่ก็ skipping ได้นะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่า skipping ไม่ได้นะ skipping มันน่าออกมาจากใต้ ไม้อย่างเลยเนาะยัดซะขนาดนั้น ทำไมไม่มีตัวกันนะ ถ้ากัดมันจะดูเท่มาก น่ามีจัง น่าจะกัดแหละ ถ้ากัดกัดไปแล้ว ยัดโหดจัด แต่ไม่มีตัว โดนผู้ชมโอ้ย skipping เรียบร้อย เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้ย เปิดจัด skipping ใต้กิ่งไม้นะครับนี่ ตัวไม่โตนะ อ้าวถือว่าได้นะครับ ดูเถอะ สวยๆแต่ตัวเล็กไปหน่อย โอเคครับ skipping เอาเรื่อง มาครับตีไป2-3 ไม้แล้วตีได้นะ ว่านึกว่ามันโอ้ยตัวไปตัวแต่ไม่กัดว่ะ นี่เมื่อกี้มีตัวดำน้ำ หลบนะครับแม่น้ำหลบมันหลบ หลังจากที่ได้ลองตีดูแล้วว่าตีได้ก็เลยเปิดกล้องนะ จะกินไม่กินอีกเรื่อง เฮ้ยมีตัวตามแต่มันไม่กัดแต่มันรู้ว่ะ รู้เยอะ บ่อนี้รู้เยอะ อย่างว่าคนไปใครมาใครไปใครมาก็มานะมัน ไอ้นี่ไปแล้ว ไอ้นี่ ไปแล้ว อยู่วะ อยู่ผู้ชมอยู่ จุ๊บเบาๆนะ โอ้โหตัวเท่ากันเลย ตุ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ กะเล็กตัวเล็กนะครับ ดูเหอะ จุ๊บเบาๆนะ <laughs> สัก2 ขีดได้มั้งเนี่ย โอเคครับ จุ๊บเบาๆนะ แม่ ตัวใหญ่ไม่กัดนะดันมาแต่ไม่กัด เสร็จตัวเล็กซะได้ หาช่วงสวิงอีกสักหน่อยดิ ได้อยู่ แต่มันก็ ช่วงสวิงมันก็ยังน้อยอยู่ดีนะข้างบนมันก็ไม่ได้นะ อยากตียัดไอ้ เฮ้ย มันก็พอมีนะแต่ตัวมันไม่ใหญ่ เอ้ยไม่ถึง อีกหน่อยนะจะตีเฮ้ยมีตัว โดน ไหมนะ โดนแล้ววะไปโดนโอ้โห โอ้โห ลูด แล้วก็เอาเหยื่อไปแล้วด้วย โอ้ท่านผู้ชมดู มันเอาเหยื่อไปแล้ว น่าเสียดาย เฮ้ยเซ็งเลย แล้วมาตัวเดียวดูนะ มันต้องเปลี่ยนเป็นกบยางแล้วล่ะอย่างนี้ ไปชม กลับบ้านดีกว่านะครับ มืดแล้วนะครับ ก็มาแค่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ลองครึ่งชั่วโมงก็กัดอยู่ 3-4 ตัวนะครับ ก็เอาเหยื่อเราไปตัวหนึ่งแล้ว ก็ได้2 ตัวนะ นู่นครับปลาเราอยู่นู่นเลย <laughs> อยู่นู่นตัวหนึ่งอยู่นู่นตัวหนึ่ง เดี๋ยว แบบ ว้า ว้า อึ๊บ อึ๊บนี่แน่ นี่ฮะ สองตัวนะครับ เล็กไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเราเอาไปบ่อที่บ้านนะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว มืดแล้ว นะครับ